ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Block 7 นะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการสปอยภาพยนตร์ปี 2019 เรื่อง Serenity แผนลวงฆ่าเกาะพิศวง ภาพยนตร์ที่บอกเรื่องราวของเบเกอร์ดิลกัปตันเรือที่นำนักท่องเที่ยวออกตกปลาในเกาะพลีมัธวันหนึ่งอดีตภรรยาของเขาได้มาขอเขาให้ช่วยเหลือจากสามีใหม่ที่ชอบใช้ความรุนแรงโดยการพาสามีของเธอขึ้นเรือออกทะเลเพื่อไปทิ้งให้ฉลามกิน ดิวรู้ดีว่าการฆ่าคนเป็นเรื่องผิด เขาจะตัดสินใจช่วยเธอหรือไม่ไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีเนื้อหาตรงจุดใดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากชอบฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่เกาะพีมัสตัวเอกของเรื่องเบเกอร์ดิลกัปตันเรือนำนักท่องเที่ยวออกตกปลาในเกาะพลีมัธดิวมีลูกเรือเป็นคนสนิทเป็นชายผิวสีชื่อดุกทั้งสองออกเรือด้วยกันเป็นประจำดิวเองมีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่เขาต้องทำให้สำเร็จ นั่นคือการจับปลาทูน่าที่เขาตั้งชื่อมันว่าจัสติสแม้เจ้าทูน่ายักษ์จะติดเบ็ดเขาหลายครั้งแต่ทุกครั้งมันก็หนีไปได้เสมอขณะที่ดิวอยู่บนเรือฉากก็ตัดมาที่ชายใส่แว่นร่างผอมคนหนึ่งเขาแต่งตัวของเขาให้ใครเห็นก็รู้ว่าชายคนนี้ไม่ใช่คนบนเกาะ เพราะเขานั้นใส่สูทผูกไทแถมยังถือกระเป๋าใบหนึ่งมาด้วยชายคนนี้ชื่อรีดมิลเลอร์เป็นตัวแทนฝ่ายเทคนิคและหัวหน้าฝ่ายขายส่วนภูมิภาคของบริษัทฟอนเทนซึ่งกำลังจำหน่ายเรือและอุปกรณ์ตกปลาเมื่อรีดเห็นเรือของดิวเขาได้เดินฝ่าทะเลเพื่อไปหาดิวแต่ก็ไม่ทัน ตัดฉากมาที่ดุ๊กคุยกับดิวเรื่องผู้หมวดกอนซาเลสบอกว่าถ้าไม่มีสัญญาเขาและดิวก็ทำอะไรไม่ได้และพวกนักท่องเที่ยวที่ออกเรือไปด้วยกันจะไม่จ่ายเงินให้แน่ๆถ้าไม่มีปลาคิงฟิชไปขายในไนโอเลสดุ๊กกังวลมากเพราะดิวเอาแต่ออกทะเลเพื่อจับทูน่าทั้งที่ค่าน้ำมันนั้นแทบจะไม่มีจ่ายอยู่แล้วดิวเลยบอกกับดุ๊กว่าเรื่องนี้เขาจะรับผิดชอบเองดิวไปนอนกับคอนสแตนผู้หญิงคนหนึ่งบนเกาะพลีมัธเธออาศัยอยู่คนเดียวกับแมวอีกตัวหนึ่งเธอรู้ทันเสมอว่าที่ดิวมานอนกับเธอเพื่อแลกกับเงินไปจ่ายค่าน้ำมันและอุปกรณ์ที่ใช้ออกเรือดิวถามคอนสแตนเกี่ยวกับลูกชายของเธอชื่อแซมสันและเอ่ยปากชวนให้มาทำงานด้วยกันเพราะตอนนี้เขาเองก็เริ่มจะเบื่อดุ๊กแล้วดิวได้มานั่งดื่มที่ร้าน The Rope and Anchor แจ็คเจ้าของร้านคุยกับดิวเรื่องทูน่ายักษ์ที่ติดเบ็ดมาหลายครั้งแต่ดิวก็คว้าน้ำเหลวทุกครั้งแจ็คคิดว่าดิวน่าจะผิดปกติอะไรสักอย่างและควรได้รับการรักษาทางจิตแต่ดิวไม่สนใจและยังคงมีปณิธานที่จะจับปลาทูน่าตัวนั้นของเขาให้ได้จากนั้นดิวก็มาหาดุกและนำเงินสำหรับการออกเรือในวันพรุ่งนี้เขาตั้งใจจะไปกับดุกแค่2คนดุกงงกับสิ่งที่ดิวจะทำเพราะการไปแบบนี้เหมือนเอาน้ำมันเรือไปผลาญเล่นเปล่าๆแต่ดิวก็ยังคงยืนมั่นเขาจะต้องจับเจ้าจัสติสทูน่าตัวน้อยนั้นให้ได้ ในคืนนั้นดิวฝันถึงลูกชายของเขา ในความทรงจำนั้นเป็นเด็กชายตัวน้อยๆที่วิ่งมากอดเขา สีหน้าทั้งคู่นั้นมีความสุขมาก และภาพก็ตัดมาที่เด็กคนนั้นกำลังนั่งดูโปสการ์ดในมือ ซึ่งเป็นรูปของเขากับพ่อคู่กัน ที่เป็นแบบนี้เพราะดิวมีบางอย่างเชื่อมโยงกับลูกชายครับ และสามารถสื่อสารกันได้เสมอ ดิวสะดุ้งตื่นขึ้นและเดินไปขึ้นเรือลำโปรดที่ชื่อ Serenity เมื่อดิวออกเรือกับดุกสักพัก เขาก็บอกให้ดุกเก็บเบ็ดและกลับขึ้นฝั่งเพราะดูแล้วจะไม่มีท่าทีจะจับเจ้าปลาทูน่าตัวนั้นได้เลย ดิวรู้สึกโมโหและบอกกับดุกว่า นี่อาจจะเป็นเรื่องของดวงก็ได้เพราะดุกที่ทำให้เขาจับอะไรไม่ได้เลย ดุกได้ยินแบบนั้นก็โมโหและเดินหนีไปเลยนะครับ ดิวมาที่ร้าน The Rope and Anchor เพื่อดื่มเหล้าเช่นเคย แจ็คบอกกับดุกว่ามาที่ร้านเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วและมาขอให้ทำงานกะเช้าที่ร้าน แจ็คพยายามช่วยดิวโดยการเสนอวิธีทำมาหากินให้ แต่ดิวไม่สนใจและยังคงวางแผนจับปลาทูน่าตัวนี้ของเขาต่อไป สักพักก็มีสาวสวยหุ่นดีคนหนึ่งเดินมาหาดิว ดิวเห็นหน้าก็จำได้ทันทีว่านั่นก็คือแคเรน อดีตภรรยาของเขาที่หนีไปแต่งงานใหม่ แคเรนพยายามชวนดิวไปคุยเป็นการส่วนตัว ดิวเลยพาเธอไปที่เรือ เคเรนเล่าว่าเธอตามหาดิวโดยการติดต่อกับเพื่อนสมัยเรียนจนรู้ว่าดิวนั้นมาอยู่ที่เกาะ ดิวรู้สึกสับสนมากเพราะเคเรนมาหาเขาทำไม เขาเลยถามไปตรงๆว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ เคเรนสารภาพว่าเธอคิดผิดจริงๆที่ไปแต่งงานใหม่กับแฟรงค์ซาริอาคัส แม้สามีใหม่ของเธอจะมีเงินและอำนาจมากขึ้นทุกวันแต่นับวันก็ยิ่งโมโห ขี้เมาและทำร้ายร่างกาย จนเธอรู้สึกแย่มากจนแทบจะทนไม่ไหว จะหนีหรือหย่าก็ทำไม่ได้เพราะซาริอาคัสมีอิทธิพลมาก ถ้าเธอหนีเขาจะจับได้และก็จะนำเธอไปฝังไว้ในหลุมที่ไซต์ก่อสร้างแน่นอน ดิวถามเรื่องเคเรน เกี่ยวกับแพทริกลูกชายสุดที่รักของเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างที่ต้องอยู่กับคนแบบนั้น เคเรนถึงกับร้องไห้ออกมาบอกว่าแพทริกหนีไปซ่อนตัวในห้อง เขามักจะกลัวเวลาที่เธอกับอาซาริคัสทะเลาะกัน แพทริกเล่นเกมอะไรสักอย่างในคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา แม้ที่เรียนจะบอกว่าเขาเป็นเด็กที่มีความสามารถพิเศษ แต่ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะหัวใจแตกสลายเพราะอาซาริอาคัส นอกจากจะทำร้ายเธอแล้วนั้นยังด่าว่าเธอและไม่ยอมรับแพทริกเป็นลูกอีกด้วย และเธอก็ตั้งใจมาที่นี่เพื่อจะขอร้องให้ดิวนั้นช่วยแพทริกให้หลุดพ้นจากชีวิตแบบนี้เสียที ตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนตกนรกทั้งเป็นจริงๆ แคเรนบอกว่าเธอยอมทุกอย่าง ให้มันเป็นเรื่องธุรกิจก็ได้ ถ้าดิวรับปากเธอและทำตามแผนที่เธอวางไว้สำเร็จ เธอจะจ่ายเงินสดให้ดิวทันที 10 ล้านดอลลาร์ แผนการของเธอก็คือ บอกอาซาเรียคัสว่าจะหาเรือเช่าให้เขาตกทูน่าสักลำที่นี่ โดยที่อาซาเรียคัสนั้นมาถึงเกาะพีมาร์วันมะรืนนี้ เธอต้องการให้ดิวลวงอาซาเรียคัสมาออกเรือให้ไปตกปลากลางทะเล มอมเหล้าเขาให้เมา จากนั้นก็ทิ้งเขาลงกลางทะเลและให้ฉลามกินซะ โหดไหมครับแผนการนี้ แต่ก็เข้าใจได้นะครับว่าทำไมแคเรนต้องทำ ก็เพื่ออยากจะช่วยลูกและต้องการไปจากชีวิตที่แสนทรมานนี้สักที ดิวปฏิเสธที่จะช่วย แคเรนเลยบอกว่าเธอพักอยู่ที่อเมริกันโฮเทล สามารถติดต่อเธอได้ที่นั่น ดิวออกเรือไปอย่างหัวเสียกับสิ่งที่เขาได้ยินจากภรรยาเก่า ขณะนั้นเองรีดก็วิ่งมาเพื่อจะขอคุยกับดิว แต่ก็ไม่ทันเพราะดิวออกเรือไปซะก่อน ตัดฉากมาที่แฟรงค์ซาเรียคัส สามีใหม่ของแคเรน เขาตั้งใจมาที่เกาะพีมัสก่อนถึงกำหนดเพื่อจะมาเซอร์ไพรส์ภรรยาของเขา ทันทีที่ซาเรียคัสเปิดประตูเข้ามาในห้อง แคเรนก็ตกใจมากเพราะไม่คิดว่าสามีจะมาถึงเร็วขนาดนี้ ซาเรียคัสให้เธอแก้ผ้าและตรวจร่างกายเธอดู จากนั้นก็ใช้วิธีซาดิสซาดิสทำลายร่างกายเธอเหมือนเดิม ตัดฉากมาที่ดิว เขามาหาซื้อของในร้านขายของชำซึ่งมีโลอิส ผู้หญิงรุ่นป้าที่มีนิสัยขี้นินทาเรื่องชาวบ้าน โลอิสนั้นเล่าถึงแคเรนที่ถูกทำร้ายโดยสามีของเธอ ดิวไม่สนใจเขาขอซื้อเหยื่อตกปลาและเดินออกจากร้านไป โลอิสพยายามตะโกนตามหลังดิวว่า มีผู้ชายผอมๆคนหนึ่งมาจากฟอนเทน มาหาดิวและฝากนามบัตรไว้ให้ด้วย แต่ก็ไม่ทันเพราะดิวออกจากร้านไปไกลแล้ว ดิวได้มาเจอกับซาเรียคัส สามีใหม่ของแคเรน ซาเรียคัสบอกว่าเขาต้องการจะจ้างดิวให้พาเขาออกไปจับทูน่าให้ได้ เพราะตัวเขาเองนั้นมีเวลาที่นี่แค่ 2 วันเท่านั้น แม้ดิวจะปฏิเสธ แต่ซาเรียคัสเองก็ยังยืนยันว่าจะมาที่เรือนี้พรุ่งนี้ตอน 7 โมงเช้า ทันทีที่ซาเรียคัสและแคเรนขึ้นฝั่งจากนั้น รีดก็วิ่งสวนมาเพื่อจะขอคุยกับดิว แต่ก็ไม่ทันอีกเช่นเคยเพราะดิวได้ขับเรือออกไปแล้ว รีดดูที่นาฬิกาข้อมือแล้วพบว่ามีบางอย่างผิดพลาดแน่ๆ เพราะสถานการณ์มันคลาดเคลื่อนจากที่กำหนดไป 20 วินาที ตัดฉากมาที่ดิวมาที่ตลาดและได้พบกับดุก ดุกตั้งใจมาหาดิวเพื่อจะบอกข่าวว่าซาเรียคัสเสนอจะให้เงินในการพาเขาออกไปตกปลาถึง 10,000 เหรียญเชียวนะ ดุกอยากให้ดิวรับข้อเสนอนี้และพาเขาไปด้วย เพราะเขาต้องการเงินไปส่งหลานๆเรียน ดิวเลยต้องยอมรับข้อตกลง สักพักดิวก็ได้เจอกับแคเรนที่นั่น แคเรนบอกว่าสามีเธอเสนอเงินให้ 10,000 เหรียญ ดิวเลยบอกว่าเขาจะรับงานนี้โดยจะมีดุกเป็นผู้ช่วยนั้นขึ้นเรือไปด้วย และสิ่งที่เขาจะทำนั้นก็แค่การพาซาเรียคัสไปตกปลาจนพระอาทิตย์ตกแล้วกลับมา แคเรนได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าเธออยากให้ดิวกลับไปอยู่เป็นครอบครัวกันอีกครั้ง 3 คนพ่อแม่ลูก และตัวเธอเองนั้นก็รู้ดีว่าแพทริกนั้นสื่อสารกับดิวซึ่งเป็นพ่อของเขาอยู่เสมอ เพราะทั้งคู่นั้นมีบางอย่างเชื่อมถึงกัน วันต่อมาดิวซึ่งรับงานของซาเรียคัสแล้วได้ออกเรือไปกับดุกและซาเรียคัสเพื่อไปจับปลากลางทะเลด้วยกัน ซาเรียคัสเอาแต่นอนดื่มเหล้าและถามดุกเรื่องผู้หญิงบริการที่เกาะนี้ ทั้งสองไม่ออกความเห็นอะไร ซาเรียคัสเลยเล่าถึงแคเรนภรรยาของเขาว่ามีลูกติดจากสามีเก่ามาหนึ่งคน เด็กคนนั้นดูเป็นเด็กโรคจิต เพราะเอาแต่จ้องคอมพิวเตอร์ทั้งวันและมีโลกอยู่ใบหนึ่งที่ชายคนหนึ่งอยู่บนเรือจับปลาทั้งวัน ซาเรียคัสเลยถามว่าเขาทำเรื่องเดิมทั้งวันแบบนี้ได้ยังไงกัน แล้วก็ตอบคำถามว่าถ้าไม่จับปลาทั้งวันก็คงหาวิธีฆ่าเขาแทน ซาเรียคัสบอกว่าได้ยินประโยคนั้นก็จะหาทางฆ่าเด็กคนนั้นจริงๆ สักพักปลาฉลามก็ขึ้นมาติดเบ็ด ดิวส่งเบ็ดให้ซาเรียคัสจับปลาฉลามแทน ทางฝั่งแคเรนที่นั่งเรือเซเรนิตี้กลับมาก็ลุ้นอย่างใจจดใจจ่อว่าดิวจะช่วยเธอฆ่าสามีไหม พอดิวกลับมาพร้อมดุกและซาเรียคัส แคเรนก็รู้สึกเสียใจที่ดิวไม่ช่วยเธอ ในระหว่างนั้นที่ซาเรียคัสขอตัวไปล้างมือ แคเรนก็เดินเอาเงินไปจ่ายให้ดิวและพยายามขอร้องให้ช่วยเธอ แคเรนบอกดิวว่านี่คือความคิดของแพทริกที่อยากจะให้ดิวเป็นพ่อของเขา เพราะแพทริกต้องการความเป็นธรรม คืนนั้นดุกซึ่งได้ยินเสียงแคเรนคุยกับดิวในเรือเลยถามเรื่องที่เกิดขึ้น ดิวเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเขาเคยไปออกรบที่สงครามอิรัก พอกลับมาแคเรนภรรยาของเขาก็หนีไปแต่งงานกับสามีใหม่ที่ชื่อซาริอาคัส ดุกซึ่งรู้ดีว่าแคเรนรับเงินให้เสนอฆ่าสามีของเธอ เลยพยายามเตือนดิวว่าพระเจ้ามีจริงนะ ให้ดิวมุ่งแต่จะจับปลาเธออย่าไปฆ่าคนเลย คืนนั้นดิวนั่งคิดหนักอยู่ในเรือจนพรุ่งนี้มาถึงว่าจะตัดสินใจทำอย่างไรดี แคเรนมาหาดิวที่เรือเพราะสามีของเธอออกไปข้างนอก เธอพยายามบอกว่าเธอไม่เคยลืมดิวเลย และพยายามจะรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆของเธอกับดิวขึ้นมา ดิวโมโหเลยบอกว่าจะตกลงทำตามแผนฆ่าสามีใหม่ของเธอให้ และเขาจะทำเพื่อลูกไม่ใช่เพื่อเธอ และหลังจากที่เขาได้รับเงิน 10 ล้านดอลลาร์มาแล้ว ขอให้พาแพทริกมาหาเขา และเขาจะพาลูกไปอยู่ด้วยกันที่ไหนสักแห่ง แคเรนโอเค เธอพยายามจะจูบดิว ดิวเลยจับเธอหันหลังเพื่อจะมีอะไรด้วย พอถอดเสื้อผ้าออกมาเขาก็เห็นหลังของเธอนั้นมีถูกรอยทำร้ายเต็มไปหมด ดิวกังวลว่าตัวเองจะทำหลังลึกไปกว่านี้ เธอเลยรีบไล่แคเรนออกไปจากเรือและพยายามเตือนตัวเองว่าจะทำงานนี้เพื่อลูกและตัวของเขาเองเท่านั้น ดิวขับรถกลับมาเพื่อที่จะพักผ่อน คืนนั้นพายุเข้าและฝนตกหนักมาก รีดมิดเลอร์ชายร่างผอมที่ยืนรอดิว เขาแนะนำตัวกับดิวว่าเขาเป็นตัวแทนฝ่ายเทคนิคและหัวหน้าฝ่ายขายส่วนภูมิภาคจากฟอนเทน รีดบอกเขาว่าเขาคลาดกับดิวมาหลายครั้งแล้ว ยิ่งตามก็ยิ่งคลาดกันมากขึ้นเรื่อยๆ รีดบอกว่าในกระเป๋าของเขาจะเปลี่ยนชีวิตของดิวได้แน่นอน และตัวเขาก็รู้เรื่องภารกิจของดิวในวันพรุ่งนี้ด้วย ดิวเลยยอมให้รีดเข้าไปข้างในที่พัก น่าแปลกมากที่รีดสามารถบอกเรื่องของดิวได้ทุกอย่าง ดิวเลยขอดูของที่รีดเตรียมมาในกระเป๋านั้นก็คือเครื่องหาปลาด้วยคลื่นโซนิกรุ่น Forten Wife เป็นอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดจากฟอนเทน มันทำงานโดยใช้สัญญาณโซน่าใต้น้ำ รีดบอกว่าเขาเตรียมรุ่นนี้มาเพื่อดิวโดยเฉพาะ ให้ทดลองใช้ฟรี1สัปดาห์ และอาจจะใช้มันพรุ่งนี้เลยก็ได้ รีดบอกว่าฟอนเทนต้องการให้ดิวจับทูน่าตัวนั้นให้ได้เลยส่งเขามา รีดบอกดิวว่าอย่าฆ่าซาเรียคัสเลย ดิวได้ยินแบบนั้นก็ขู่ให้รีดบอกเรื่องนี้จะเกิดพรุ่งนี้มาทั้งหมด รีดบอกว่าเขาแค่เล่นไปตามบทในเกม เกมที่มีคนคนหนึ่งสร้างขึ้นมา เกาะพีมันก็คือเกมที่เหมือนกับเกมจับแมว เกมหาฟืนและเกมหาปลา ที่มีคนสร้างโลกใบนี้ขึ้นจากคอมพิวเตอร์ และเกมโปรดของเขาคือก็การจับปลาทูน่ากฎที่ตั้งขึ้นมาว่าก็คือดิวจะต้องจับปลาที่กำหนดไว้ และบนเกาะพลีมัสจะต้องไม่มีใครตาย แต่เขาก็งงเหมือนกันว่าถ้าแผนการพวกนี้คือการฆ่าคน ทำไมคนสร้างเกมถึงได้เปลี่ยนกฎเสียเอง เช้าวันต่อมาดิวตื่นขึ้นมาและพบว่าเรื่องที่เขาพบกับรีดไม่ใช่ความฝัน เขารู้ตัวว่าเขากำลังอยู่ในเกมที่แพทริกลูกของเขาสร้างขึ้นมา วันหนึ่งจู่ๆแซมสันลูกของคอนสแตนก็มาหาดิวและขอให้ออกเรือด้วย แต่ดิวก็ปฏิเสธและบอกว่าวันนี้เขายังไม่อยากต้องการผู้ช่วย ดิวขับรถมาที่ร้านชำ โลอิสให้เหยื่อทูน่ากับดิว เหยื่อนี้พิเศษมากเพราะมันดิ้นได้เหมือนของจริง เธอได้มาฟรีจากรีดอีกทีหนึ่ง ดิวรีบโทรไปที่ฟอนเทนตามเบอร์ที่อยู่ในนามบัตร เขาถามว่ารีดเป็นพนักงานที่นั่นจริงไหม บริษัทฟอร์เทนก็ยืนยันว่ารีดทำงานที่นั่นจริงๆ เขาพยายามฝากข้อความให้รีด แต่ทางฟอร์เทนนั้นไม่ยอมรับเรื่องถ้าเขาไม่ยอมบอกชื่อ เขาเลยวางสายไป ไม่ว่าดิวจะเจออะไรและใครในตอนนี้ เขารู้สึกทุกคนเหมือนจะเล่นไปตามเกมกันหมด ตัดฉากมาที่แคเรน เธอตื่นมาและเห็นเลือดกระจายเต็มห้อง เธอเดินไปก็เห็นซาเรียคัสบาดเจ็บอยู่ในห้อง ซาเรียคัสบอกว่าเขาถูกคนกลุ่มหนึ่งมาหักมือ รู้สึกเจ็บมากๆ คงออกไปหาเรือวันนี้ไม่ได้แล้ว นี่เป็นแผนของดุกที่เอาเงินไปจ้างเด็กโรงงานกระป๋องให้ไปหักมือของซาเรียคัส เพื่อที่เขาจะได้มาเรือไม่ได้ และดิวจะได้ไม่ต้องฆ่าคน ดิวโมโหมากและมาเพื่อดื่มเหล้าที่ร้าน The Rope and Anchor แจ็คบอกกับดิวว่าอยากให้ไปลองพบหมอเพราะมีคนเห็นดิวทำอะไรบ้าๆ มันดูน่าเป็นห่วงเหมือนกับจิตใจของเขานั้นไม่ปกติแล้วควรได้รับการรักษา ขณะที่แจ็คเดินและโทรไปหาหมอ ดิวเองก็ถือขวดเหล้าออกจากร้านไป ทางฝั่งแคเรนทำแผลให้ซาเรียคัสอยู่ เธอหลอกให้ซาเรียคัสออกไปจับปลาให้เธอให้ได้ ส่วนดิวก็มานั่งหัวเสียอยู่ริมทะเล เขาเริ่มสับสนว่าตัวเองบ้าอย่างคนอื่นที่คิดจริงๆหรือเปล่า รีดเดินมาหาและบอกว่าเขานั้นไม่ได้บ้า เพราะเราทุกคนนั้นเป็นสิ่งที่ความฝันสร้างขึ้น รีดบอกว่าไม่มีใครรู้นอกจากคนที่สร้างเราขึ้นมา รีดถามดิวว่ารู้ใช่ไหมใครเป็นคนสร้างเกมนี้ ดิวบอกรีดว่าเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในห้อง และได้ยินเสียงผู้ชายตบตีแม่ของเขาเป็นประจำ เลยเอาแต่นั่งหน้าคอมพิวเตอร์และภาวนาขอให้พ่อแท้ๆของเขากลับมา เพื่อที่จะได้ฆ่าสามีใหม่ของแม่ รีดได้ยินเช่นนั้นก็บอกว่าถ้านั่นเป็นกฎใหม่เราควรมีส่วนเสริมในการช่วยดิวด้วยเพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแคเรนจะโน้มน้าวให้ซาเรียคัสขึ้นเรือในตอนเที่ยงให้ได้ ดิวรีบดูนาฬิกาเขามีเวลาไม่มากแล้วดิวรีบไปที่เรือเซเรนิตี้ในทันที แคเรนซึ่งพาซาเรียคัสมารออยู่ก่อนแล้วก็บอกให้ดิวรีบพาสามีเธอขึ้นเรือไปก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจ พอขึ้นเรือแล้วดิวก็ได้สั่งให้แคเรนเอาเหล้ามาให้ซาเรียคัสดื่มให้มากที่สุดแต่แล้วแซมสันลูกของคอนสแตนก็เปิดประตูออกมาเพราะเขาแอบขึ้นเรือมาด้วยดิวและแคเรนตกใจเป็นอย่างมากเลยเข้ามาคุยกันว่าจะเอาอย่างไรต่อดีขณะนั้นเองก็มีทูน่ายักษ์มาติดเบ็ดเขาดิวเลยตัดสินใจส่งเบ็ดให้ซาเรียคัสตามแผนซาเรียคัสซึ่งบาดเจ็บอยู่แล้วนั้นไม่สามารถต้านแรงของเบ็ดเอาไว้ได้จึงถูกลากลงไปในทะเลลึกตามแผนที่วางไว้จริงๆตัดฉากไปที่แพทริกนั้นนั่งอยู่ในห้องเขาชักมีดออกมาและเดินตรงไปที่สามีใหม่ของแม่ในทันทีเขาถึงถูกจับในข้อหาฆาตกรรมแฟรงค์ซาเรียคัสพ่อเลี้ยงที่เป็นคนงานก่อสร้างโดยเจตนาโดยแคเรนแม่ของเขาอ้างว่าเธอเป็นลูกชายเป็นเหยื่อของความรุนแรงในครอบครัวมาหลายปีแพทริกทำไปก็เพื่อป้องกันตัวและปกป้องแม่จากการที่ถูกสามีขี้เมาทำร้ายข่าวรายงานถึงพ่อแท้ๆของแพทริกนั่นก็คือร้อยเอกจอห์นเมสันซึ่งเสียชีวิตในปี 2006 ระหว่างทำการออกรบในสงครามรามาดีที่ประเทศอิรักและเขานั้นก็ได้รับเหรียญกล้าหาญหลังเสียชีวิตไป ร้อยเอกจอห์นเมสันคนนี้ก็คือเบเกอร์ดิลตัวละครที่แพทริกสร้างขึ้นในเกมนั่นเองเป็นอะไรที่สะท้อนสังคมมากๆครับความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งที่คิดถึงพ่อของเขาที่ตายไปแล้วและต้องการจะช่วยแม่จากชีวิตที่เลวร้ายแม้ตัวเองจะต้องทำผิดก็ตาม ฉากตัดไปที่เรื่องราวในเกาะพีมัสและแคเรนบอกดิวว่าเขาจะได้พบกับลูกที่ไหนสักแห่งแน่ๆเมื่อแคเรนจากไปดิวก็เดินไปรับสายโทรศัพท์สาธารณะที่ดังขึ้นทันทีที่ดิวได้ยินเสียงปลายสายเขาก็ยิ้มออกมาในทันทีเพราะเป็นแพทริกลูกชายสุดที่รักของเขาโทรมา ดิวบอกแพทริกว่าเขาไม่รู้อะไรทั้งนั้นตอนนี้เขารู้แค่ว่าจะมีเขากับลูกอยู่ที่ไหนสักแห่ง แพทริกบอกดิวว่าเขาได้ทำสิ่งที่เลวร้ายมากดิวเลยบอกว่าลูกทำถูกแล้วเพราะบางครั้งเราก็ต้องทำสิ่งที่เลวร้ายเพื่อสิ่งที่ดีก่อนวางสายแพทริกบอกไปว่าเขาจะเปลี่ยนเกมเพื่อให้ไปเยี่ยมพ่อของเขาบ้างดิวเลยบอกว่าเขาจะรออยู่ในเมืองเซเรนิตี้เมื่อดิวหันมาก็พบว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเขากำลังเปลี่ยนไปเป็นผลจากการเปลี่ยนเกมของแพทริกนั่นเองและภาพยนตร์ก็จบลงด้วยฉากที่แพทริกวิ่งมาหาดิวพ่อของเขาในเมืองเซเรนิตี้ทั้งสองกอดกันอย่างมีความสุข ก็จบลงไปแล้วนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Serenity แผนลวงฆ่าเกาะพิศวง หากเนื้อหาในคลิปนี้มีจุดใดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หาก